ค่ะวันนี้เราจะไปศูนย์ข้าวชุมชนตำบลนาซ่าวอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยกันนะคะ ค่ะตอนนี้เราก็มาถึงศูนย์ข้าวชุมชนตำบลนาซ่าวอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยกันแล้วนะคะเดี๋ยวต่อไปเราจะไปพบกับคุณพ่อทำเนียบ ซึ่งเป็นประธานศูนย์ข้าวชุมชนตรงนี้ กันนะคะ
แล้วก็ขอต้อนรับคณะ เจ้าหน้าที่เลยเนาะเป็นเจ้าหน้าที่ นักวิชาการส่งเสริม การเกษตร รุ่นใหม่
นี้ทางทีมงานก็ได้รู้จักทางท่านประธานและก็คณะกรรมการของกลุ่มแล้วนะคะ ก็ขออนุญาตได้แนะนำตัวแนะนำทีมงานที่มาในวันนี้ว่าเป็นใครมาจากไหนบ้างนะคะ ให้กับทางทีมงานทางคณะกรรมการศูนย์
สวัสดีนะคะ จริงๆแล้วหนูชื่อนางสาวสุนารีผางนำคำ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อแคท แคทริยาลดาเสิร์ชค่ะ มาจากจังหวัดอุดรธานีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะชื่อนางสาววิภาวันกีหอมอ่อนค่ะ ลูกหนึ่งค่ะนางสาวอิสรภาพนะคะจากสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองอุดรธานีค่ะ สวัสดีค่ะชื่อนางสาววรนุชค่ะ เงียบเงียบ นางสาวตัวเรามาบันพงอยากเป็นนางสาวเนี่ยชื่อนางสาววรนุช บูรพักษ์ชื่อเล่นชื่อตู่นะคะ มาจากสำนัก งานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรเขตที่4จังหวัดขอนแก่น
สวัสดีครับ ผมชื่อดิสุอัคระนะครับ เป็นไทยสกลนครครับผมมื้อนี้มาเป็นไอ ผู้ดูแลน้องๆนะครับมวยมาสัมภาษณ์นะครับเด้อ
นายปัญญาอุทธเที่ยงผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ค่ะตอนนี้เรากำลังเข้าสู่กระบวนการศึกษากลุ่มศูนย์ข้าวชุมชนตำบลนาซ่าวจังหวัดเลย
นี่เป็นกรรมการฝ่ายส่งเสริมการผลิต นายสมจิตเพชรนนท์ กรรมการฝ่ายส่งเสริมการผลิต
อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะคะ
นี่เป็น
เดี๋ยวเราลองเข้าไปศึกษาร่วมกันดูซิว่าเขามีกิจกรรมในศูนย์ข้าวอย่างไรนะคะเชิญค่ะ
คุณลุงเป็นพันโรงให้มีหน้าที่เป็น พันโรง ดูแลสวนสมุนไพรพ่อแม่เลยหมู่บ้าน ศูนย์เราควบคุมทั้ง15หมู่บ้านทั้งตำบล การจัดตั้งธนาคารเมล็ดพันธุ์ข้าวปี 58 มีสมาชิกทั้งหมด 250 คน เรามีจุดหนึ่งคือผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวปุ๋ยหมัก
ค่ะขณะนี้คณะกรรมการศูนย์ข้าวชุมชนนะคะได้นำนวสมืออาชีพนะคะเยี่ยมชมศูนย์ และนวสมืออาชีพแต่ละคนก็ได้ศึกษาและเก็บข้อมูลของศูนย์ข้าวชุมชนโดยการสนทนากลุ่มและการสัมภาษณ์กลุ่มนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันค่ะ
สมาชิก ส่วนตัวของสมาชิกด้วยนะแต่ข้าวของเรานั้นอยู่ที่แค่ 10-20 ตันละของศูนย์ที่เป็นของศูนย์ อย่างปีนี้ข้าวศูนย์ไม่พอเราก็ต้องเอาเงินศูนย์ไปซื้อข้าวจากสมาชิกที่ผ่านมาให้สมาชิกกู้ยืม
คำว่าของศูนย์นี่คือพื้นที่รวม
ค่ะตรงนี้นะคะจะเห็นว่าเป็นฐานเรียนรู้ที่1ฐานเศรษฐกิจพอเพียงนะคะจะเป็นจุดที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการประมงและ การประมงก็จะมี การเลี้ยงกบเลี้ยงปลาหลากหลายชนิดนะคะค่ะจุดนี้จะเป็นจุดฐานเรียนรู้เกี่ยวกับการพัฒนาที่ดินนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยค่ะ
ที่เรานำมาใช้เรามาจากไหนคะ
เอาก็มาจากตามบ้านแหละครับคือเวลาสมาชิกเขามาทำเขามาร่วมทำไง
ค่ะขณะนี้นะคะเรากำลังเข้าสู่กระบวนการศึกษาวิเคราะห์กลุ่มศูนย์ข้าวชุมชนโดยเราจะแบ่งออกเป็น2กลุ่มย่อยนะคะเพื่อศึกษาแต่ละกลุ่มกันเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะคะ
ที่ตั้งบ้าน
เป็นบ้านเดียวกันก็แยกมาหมู่
เป็นอย่างคือเอิ้นบ้านโพนคะสมัยก่อนโพนหลาย
แต่ก่อนเป็นบ้านโพนเมื่อจักไม่บ่มีโพนนะ
แต่ก่อนเป็นบ้านโพนอยู่โพนไทเซียนอยู่ถึงพนังตรงที่โรงเรียน
เป็นโพน
แล้วบัดนี้อัน มันอึดน้ำ แต่ก่อนน่ะโบราณน่ะ แล้วเพื่อนก็ย้ายลงมา
หลายๆค่ะขอเสียงตบมือให้คุณครูทุกท่านนะคะ
ให้ตัวเอง
จากเรารับประทานอาหารเที่ยงกันเสร็จแล้วนะคะเราก็มาสู่กระบวนการในช่วงบ่ายกัน ค่ะ
อิติสภะโภชนะพูนมานาชาลิติข้าวของพูนมานาชาลิติเงินทองพูนมานาชาลิติสาธุงวดนี้ครับ
สาธุ
เอา